สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมครับ หลายท่านที่ตรวจสอบสิทธิ์และได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังและยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้ายืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปเป๋าตังสำเร็จจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ และยืนยันตัวตนผ่านเสร็จแล้ว พอเราเข้าครั้งใหม่นะครับ กดเข้าที่แอปเป๋าตังนะครับ ที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะครับ กดเข้าแล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านตามที่ท่านตั้งไว้ 6 หลักครับ ใส่เข้าไปก็จะเข้ามาหน้านี้ G Wallet นะครับ ก็กดที่ G Wallet นะครับ ถ้ากดที่ G Wallet แล้วปรากฏว่าขึ้นแบบนี้ และมีชื่อเจ้าของแอปเป๋าตังนะครับ ชื่อเจ้าของที่ลงชื่อเขาใช้งานแอปเป๋าตังอยู่ตรงนี้ และมีเลขแบบนี้นะครับ มีเลขแบบนี้มี XXX แบบนี้แล้วมีเลขแบบนี้แล้วก็มีชื่อเรานั่นแหละครับ ก็แสดงว่าเรายืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปเป๋าตังสำเร็จแล้ว ก็รอขั้นตอนต่อไปก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็จะเข้ามาอีกแบบนี้ เพื่อที่จะมากดใช้สิทธิ์เราชนะเป็นครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับ